สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาเช็คนะครับ เบื้องต้นนะครับ Power Amp Class D สี่ Channel นะครับ อ่าอันนี้ลูกค้าส่งมาเช็คนะครับ บอกว่าไฟรั่ว ไฟ เอ ซี รั่วออกลำโพงทำให้ลำโพงพังเขาว่างั้นนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับถ่ายให้ดูเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย ซิงๆนะครับ ของเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ผมจะเช็คเบื้องต้นก่อนแล้วกันว่า พังจริงหรือเปล่า พังอย่างเขาว่าหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ส่งกลับมาแล้ว อันนี้ก็ take care ดูแลกันไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองให้ดูก่อนทีละ channel นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยึดกล้องก่อน อ่า เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวแกะก่อนนะครับข้างหน้า นี่น่าจะเป็นด้านหน้า นี่ด้านหน้านะครับ เราแกะด้านหลังก่อน โอเค แกะด้านหลัง โอ้ปักตัวนี้ โอเคครับ เสียบปลั๊กก่อน โอเค เบื้องต้นผมจะยังไม่ปล่อยสัญญาณเข้านะครับ ผมจะ เอามิเตอร์เช็คดูก่อนนะครับ จะยังไม่ต่อสายลำโพงขอเช็คมัลติมิเตอร์ดูนะครับว่ายังปกติอยู่หรือเปล่า อันนี้ไฟ on ปกตินะครับ แรงดัน สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์ กระแส ศูนย์จุดศูนย์ แอมป์นะครับ ได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเปิดเพลงก่อน เดี๋ยวเพลงผม เปิดสัญญาณจาก ในโทรศัพท์นะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคครับ เปิดเพลงจาก YouTube นะครับ บลูทูธ เปิดบลูทูธแล้ว เดี๋ยวลอง Channel A ก่อนนะครับ Channel A Multimeter อาร์ ซี ดี ซี ห้าสิบโวลต์ โอเค